Preview.
ค่ะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะก็คือโบตันนะคะในรายการ อีซูซุกรุงเทพเซลส์คาเฟ่ทอล์คค่ะวันนี้นะคะโบตันนะคะ การตลาดนะคะ
ครับผม
เป็นพิธีกรเหมือนเดิมแล้วก็พบกับพี่เบียร์ค่ะ
ครับผมเบียร์นะครับธนาวุฒิครับผู้ช่วยผู้จัดการสาขารัชโยธินนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือเป็นหัวข้อของ PM
ครับ
ฝุ่นละอองที่ตอนนี้ยอดฮิตมากกระแส
ใช่แล้ว
PM 2.5 กับเครื่องยนต์ดีเซล
ครับสร้างความเดือดร้อนให้กับเรานะครับใช้ชีวิตบนท้องถนนนะครับก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับกับฝุ่น PM 2.5 ไมครอนนะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็คือ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องฝุ่น PM 2.5
ครับ
บูตันก็อยากจะรู้ว่าปัญหาฝุ่นที่เกิดจาก PM 2.5 เนี่ย ที่เขาบอกว่าเกิดจากเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะ เป็นตัวที่แบบทำให้ฝุ่นเกิดละอองฝุ่นในกรุงเทพและปริมณฑลเยอะอ่ะมันจริงไหมกับเครื่องยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยพี่เบียร์
เครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็คือ มันต้องมีฝุ่นค่า PM ออกมานะครับแต่รถที่จะ มีค่า PM ออกมาเนี่ยก็คือรถที่ขาดการดูแลรักษานะครับการปล่อยให้การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์พวกนี้ก็จะมีค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
PM ออกมาเยอะ
อืม
นะครับแต่สำหรับรถที่อยู่ในมาตรฐานหรือตรวจสภาพก่อนจดทะเบียนได้เนี่ย ก็คือ จะมีค่า PM ที่ตามมาตรฐานกำหนดก็คือว่าไม่เกิน50มิลลิกรัมนะครับ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อกำหนดของมันอยู่แล้วว่ารถที่จะจดทะเบียนได้นะครับต้องผ่านการตรวจสภาพจากขนส่ง
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นจำนวนถามว่ามีไหมมันก็มีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดค่า PM มันเกิดขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเรามีการตรวจเช็ครถอย่างเป็นประจำ
ค่ะ
มีการตรวจเช็ครถ อย่างสม่ำเสมอแล้วเข้าศูนย์บริการศูนย์บริการก็จะตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถ
ค่ะ
นะของเครื่องยนต์ให้ค่า PM ก็จะไม่เกินมาตรฐานที่ทาง
อืม
กฎหมายกำหนดไว้ครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอะค่ะที่ออกใหม่ป้ายแดงอะค่ะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับรถที่ออกมาใหม่
สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับนี่ขอให้ความรู้นิดนึงนะครับก็คือ
อืม
ในส่วนรถใหม่ป้ายแดง เขาจะมีนะครับมาตรฐานยูโรนะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นยูโร 4 ยูโร 5นะครับในการจะนำมาจำหน่ายได้นะครับต้องควบคุมเกี่ยวกับมลพิษนะครับไม่เฉพาะแค่ค่า
ค่ะ
PM นะครับ
ค่ะ
รวมถึงค่าไนโตรเจนออกไซด์ที่มีผลต่อสมอง
อืม
นะครับของมนุษย์เราเองตรงนี้ก็จะมีการควบคุมไว้แล้วรถใหม่ป้ายแดงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอปัญหาที่มีค่า PM ออกมายิ่งเป็นระบบ common rail นะครับยิ่งเป็นระบบ
อืม
common rail ด้วยแล้วเนี่ยการเผาไหม้ค่อนข้างจะหมดจดนะครับบางคันเนี่ยออกมาเป็นไอน้ำที่ปลายท่อเลยนะครับตรงนี้ค่า PM ที่ออกมาก็จะน้อยลงไปด้วยครับ
อืมนั่นก็สำหรับ ลูกค้าที่ออกรถใหม่ป้ายแดงไปก็คือไม่ต้องกังวลเลยใช่
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม
ส่
ค่ะ
วนเพิ่มเติมนะครับก็คือให้มีการเช็คนะครับว่ารถของท่านสามารถดูแลด้วยตัวเองได้คือดูว่า ควันมันดำผิดปกติไหมนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่นะครับก็ถ้าควันดำผิดปกติหรือว่าตรวจสอบไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับก็มาที่ศูนย์บริการมาตรฐานหรือว่าถ้าสะดวกก็เชิญที่อีซูซุกรุงเทพเซลส์ทั้ง5สาขาในกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ ค่ะคนดู7คนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้ากดแชร์ไป3แชร์รับไปเลยหมวก isuzu ตัวนี้ไปเลยนะคะอย่าแชร์แล้วอย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ว่า isuzu กรุงเทพเซลด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปเช็คนะคะ ค่ะต่อไปนะคะโบตันก็เริ่มถามต่อเลยเนาะว่าแล้วเราจะสังเกตยังไงคะว่ารถเราอะค่ะควรตรวจเข้าเช็คระยะได้ตอนไหน
ครับ รถอีซูซุเนี่ยมันจะมีการกำหนดการเช็คระยะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเราก็จะเอา6เดือน หรือ 10,000 กิโลเป็นหลักแต่รถที่หมดระยะประกันไปแล้วเนี่ยเราก็สำรวจว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
รถเราเนี่ยมีควันที่ออกมาจากท่อไอเสียเนี่ยมันมากขึ้นเกินปกติแล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่สามารถจะมีอะไรไปวัดได้แต่ศูนย์บริการเราเนี่ยทั้ง5สาขาสามารถนำไปตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขปรับปรุงได้ในส่วนที่เกิดค่า
อืม
PM หรือเขม่าวควันดำเพิ่มขึ้น
อืม ทั้ง5สาขาเลยนะคะเดี๋ยวเสริมนิดนึงเนาะของเรามี5สาขาเดี๋ยววันนี้โบตันก็พูดอีกว่า5สาขาของเรามีที่ไหนบ้างก็คือที่แรกก็คือที่นี่เลย
ครับผม ครับ ใช่
สาขารัชโยธินก็คือข้างเมเจอร์รัชโยธินแล้วก็สาขาที่2ก็คือสาขาบางจากนะคะอยู่สุขุมวิท62
ใช่ครับใช่ ครับ
สาขาที่3ก็คือศรีนครินทร์นะคะสาขาที่4ก็คือสาขาบางนาอยู่ตรงกม10แล้วก็สาขาที่5ของเราก็คือสาขาใหม่เลยก็คือบางเสาธง
ครับ5 สาขาเรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลเรื่องของท่านนะครับรถที่รักของท่านมีปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับนอกเหนือจากค่า
ค่ะ ใช่ ใช่ครับ
PM แล้วก็มีคำตอบส่วนอื่นๆถ้าอยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของอีซูซุเรา
อืม
ครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ
ใช่วันนี้พี่เบียร์จะมาตอบทุกปัญหาทุกคำถามเกี่ยวกับศูนย์บริการเลยใช่
ใช่ครับเพื่อเป็นไขข้อข้องใจนะครับ
สามารถสอบถามเข้ามาได้ใช่ค่ะ
บางทีไปได้รับข่าวสารจากแหล่งข่าวอื่นมาไม่แน่ใจไม่ชัดเจนนะครับก็ถ้าผู้ที่ใช้อีซูซุนะครับก็มาถามเราโดยตรงได้เลยเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับยินดีตอบคำถามเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับลูกค้าที่ใช้รถอีซูซุนะครับ
อืม ใช่ ต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ว่าลูกค้าค่ะอยากนำรถเข้าศูนย์บริการของเรา แต่ว่าจะติดต่อมาทางช่องทางไหนบ้าง
ตัวนี้ <coughs> นะครับถ้าเกิดว่าจากเบื้องต้นเลยนะครับเรามีรูปแบบของการนัดหมายล่วงหน้า
อืม
นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถกำหนดวันและเวลาในการเข้าสู่บริการได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะรู้เวลาเบื้องต้นนะครับในการทำเช็คระยะหรือว่าซ่อมทั่วไปนะครับก็จะรู้เบื้องต้นว่าจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
อืม
ตรงนี้ก็ให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกในวันที่ลูกค้าต้องการก็โทรมานัดหมายอย่างน้อยล่วงหน้าสัก 1-3 วัน
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีทีมช่างของเราเนี่ยเตรียมไว้ให้ทางลูกค้าเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องรอคิวสามารถซ่อมได้เลยนะครับ
อืม ใช่ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรายังแจกคูปองอั่งเปาลุ้นรับเกี่ยวกับ service ใช่ไหมพี่เบียร์
เป็นส่วนลดเป็นไส้กรองอะไรพวกนี้นะครับยังมีเตรียมไว้ให้ลูกค้าอีกหลายรายการเลย
ใช่ สามารถนำเข้ามาได้เลย อ๋อเหลืออีกคำถามหนึ่งค่ะพี่เบียร์ก็คือรถที่ กำลังเริ่มเข้าปัญหาที่แบบเกิด
มลพิษค่า PM ใช่ไหม
มลพิษใช่ใช่ค่ะรถเนี้ยต้องมีอายุการใช้งานมาแล้วกี่ปี
ตัวนี้เนี่ยเราจะอิงตามมาตรฐานนะของกรมขนส่งทางบกนะครับก็คือรถที่มีอายุการใช้งานเนี่ย5 ปีขึ้นไป นะครับขนส่งทางบกก็จะบังคับให้ลูกค้าเนี่ยได้นำรถไปตรวจสภาพเพื่อต่อทะเบียน
ค่ะ
นะครับในการทดสอบนะครับของขนส่งทางบกว่าคือ5 ปีเนี่ยรถมันเริ่มเกิดการสึกหรอนะครับเกิดมลพิษควันดำการเผาไหม้ไม่หมดจด ตรงนี้ ถ้าตรวจพบว่ารถของท่านนั้น ควันดำหรือตรวจไม่ผ่านนะครับทางขนส่งทางบกก็จะให้ ลูกค้าเองนะครับนำรถเข้ามาแก้ไขที่ศูนย์บริการมาตรฐานแล้วนำกลับไปตรวจสภาพแล้วก็ต่อทะเบียนได้ตามปกติครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เพิ่มเติมนะคะเออพี่เบียร์คะแล้วเครื่องกรองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟิลเตอร์แอร์ใช่ไหม
ใช่ ที่กรองใช่ไหมเรา
ฟิลเตอร์แอร์หรือไส้กรองแอร์นะครับอันนี้เนี่ยตามมาตรฐานที่ศูนย์บริการกำหนดคือทุกๆ
อืม
20,000 กิโลเมตร
อืม
หรือ 1 ปี นะครับเพราะว่าในอากาศทั่วไปเนี่ยมันมีทั้งค่า PM ที่เกินกำหนดนะครับพวกกลิ่นควันรถอะไรต่างๆตรงนี้ศูนย์บริการก็จะมีไว้จำหน่ายให้ลูกค้านะครับถ้าเป็นไส้กรองที่ดับกลิ่นด้วยเป็นไส้กรองคาร์บอนด้วยนะครับฆ่าเชื้อดับกลิ่นตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ750
อืม ค่ะ
บาท
750บาท
ครับผม750 บาทไม่แพงนะครับสำหรับชีวิตเรา
ใช่ค่ะคือถ้าสนใจก็
นะก็ ช่วย สนใจเข้ามาได้เลยแล้วก็คนที่ไปสัญจรไปกับเราด้วยเช่นลูกนะครับภรรยาพวกนี้ก็จะปลอดภัยด้วยว่าเรามีการเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ1
สอบถามเข้ามา
ปี
อ่า
นะครับหรือ ทุกๆ 20,000 กิโลเมตรนะครับ
คือเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกปีเลยเนาะแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยใช่
ครับ ไม่ได้แพงมากครับถ้าเปรียบเทียบกับการล้างแอร์บ้านต่างๆก็จะ
อืม
ราคาพอๆกัน
เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
นอกเหนือจากค่า PM แล้วเกี่ยวกับการใช้รถอีซูซุสำหรับลูกค้าใหม่ๆนะครับที่ออกรถป้ายแดงไป ตรงไหนที่เป็นข้อสงสัยที่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครหรือว่าไม่มีเวลาจะไปปรึกษาใครนะครับผมธนาวุฒิหรือเบียร์อีซูซุกรุงเทพเซลล์เนี่ยจะยินดีตอบคำถามนะครับทุกคำถามที่ท่านสงสัยนะครับ
อ่า อย่าลืมติดตามโบตันในสัปดาห์หน้าอีกนะคะว่ามันจะเป็นคอนเทนต์อะไรหรือสอบถามอะไร
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเราจะมีเกร็ดความรู้มาบอก
ใช่ค่ะ ใช่เราจะมีความรู้
ลูกค้าอีซูซุเนี่ยเป็นลูกค้าชั้นดีของเราหรือว่าลูกค้าอีซูซุที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เราจะมีของขวัญของรางวัลแจกทุกๆสัปดาห์นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ก่อนที่จะจากกันนะคะโบตันก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเช่นตอนนี้เรามีมล ภาวะ
มลพิษเยอะเลย
เกี่ยวกับฝุ่นละอองนะคะก็เบื้องต้นง่ายๆเลยก็คืออยากจะให้ทุกคนร่วมกันแบบใส่หน้ากากป้องกันไว้ก่อนในเบื้องต้นเนาะ
ใช่
ใช่หรือว่าร่วมมือร่วมใจกันลดการปล่อยไอเสียสู่ชั้นบรรยากาศของเราเนาะเพื่อ
อ่า ครับ มันลดยังไงได้บ้างน้องโบตัน
ก็เราก็สามารถนำรถเข้าเช็คสภาพเนาะ
น่าเช็คสภาพอย่าเป็นประจำถ้าไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ รถที่ใช้เกิน5ปีก็สามารถนำกลับมาตรวจเช็คสภาพเราได้ใช่ไหมใช่
ใช่ เราต้องใช้รถแล้วต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าเราก็
ใช่ค่ะ
จะสุขภาพคนในกรุงเทพและปริมณฑลหรือต่างจังหวัด่ก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาว
ใช ค่ะ
นะครับ
ก็วันนี้โบตันกับพี่เบียร์ก็ วันนี้ก็มาให้เกร็ดความรู้กับลูกค้าทุกท่านเนาะทั้งเรื่องการ
อ่า
เครื่องน้ำมันดีเซลแล้วก็การตรวจสภาพรถหรือว่าลูกค้าที่มีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาก็สอบถามพี่เบียร์เข้ามาได้หรือว่า
ใช่ครับ อืม ใช่จะเป็นข้อมูลเทคนิคเราก็จะมีให้
ใช่ค่ะ หลังจากจบไลฟ์สดก็ลูกค้าก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาข้างล่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวโบตันกับพี่เบียร์จะให้แอดมินนะคะเข้ามาตอบคำถามกับลูกค้าทุกคำถามเลย
ใช่ และลูกค้าที่กำลังตัดสินใจนะครับจะซื้อรถนะครับ
ใช่
Isuzu ไว้ใช้เป็นรถใช้งานสักคันหนึ่งหรือใช้เป็นรถคู่ใจสักคันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับศูนย์บริการเราจะมีรถทดลองขับท่านยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อนะครับท่านมาทดลองขับกับเราเราก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ท่านอีก
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับมาทดลองว่า Isuzu ที่เขาบอกมันประหยัดประหยัดจริงไหม
อืม
นะครับดูแลรักษาง่ายจริงไหม
อืม
สมรรถนะความนุ่มนวลจริงไหมอันนี้ผมพูด่ไปท่านอาจจะไม่เห็นภาพแต่ท่านเข้ามานะครับเข้ามาลองขับกับเราดูว่า
ใช ใช่ค่ะมาทดลองขับได้
ใช่จะได้รู้เลยว่าถูกใจหรือไม่
ก็วันนี้ใคร ที่พลาดหมวกอีซูซุของเราก็เข้ามาทดลองขับลูกค้าที่เข้ามาทดลองขับเราก็แจกหมวกอีซูซุเช่นกันเราไม่ได้แบบให้ลูกค้ามาทดลองขับแล้วกลับบ้านมือเปล่านะเรายังมีของที่ระลึกติดมือลูกค้าไปด้วยอย่าลืมเข้ามาทดลองขับกับโชว์รูมของเราได้ทั้ง5สาขานะคะแล้วก็อีกเร็วๆนี้อะค่ะก็จะมีเปิดตัวรถสเตลตัว2ประตูปกติแล้วเราจะมี4ประตูเครื่อง 1,900แต่ตอนนี้เราจะมีการเปิดตัวเครื่อง
อ่า สเตล
3,000 แล้วก็เป็นรถ Space Cab 2ประตูของเรา
สเปซขับสองประตูอ่าโอเค
ใช่ค่ะเป็นตัวสเตลแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวรถมิวนะคะเป็นมิวออนิก
อ่า
ปกติเราจะได้ยินคำว่ามิวไอคอนิกแต่ทีนี้จะมีการเปิดตัวของมิวออนิกก็เดี๋ยวมาฟังคอนเทนต์หรือการรีวิวรถกับโบตันได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
อ่า ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะคะและติดตามกับเราได้ในรายการ
อ่าฮะบ๊ายบาย
Carfe Talk สัปดาห์หน้านะคะจะเป็นคอนเทนต์อะไรแล้วมาพบกันนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสัดีค่ะ
ครับบ๊ายบายคร บสวัสดีครับ